คุณรู้หรือไม่ความร้อนนั้นทำให้เสียชีวิตได้ ทุกๆปี ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนระหว่างเดือนมีนาคม เมษายน พฤษภาคม และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ความร้อนทำให้เกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิต แต่ถ้าเรารู้วิธีป้องกันตนเองจากความร้อน ก็สามารถรอดพ้นอันตรายจากความร้อนได้ โดยการดูแลและป้องกันง่ายๆ ดังนี้ ในช่วงที่มีอากาศร้อนอบอ้าวหรือช่วงที่มีอุณหภูมิสูง การป้องกันและดูแลคือ อยู่บริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี เช่นใต้ถุนบ้าน หรือสถานที่ที่มีเครื่องปรับอากาศอย่างในห้างสรรพสินค้า ดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆ โดยไม่จำเป็นต้องรอให้กระหายน้ำ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ หรือเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง เพราะจะทำให้ปัสสาวะบ่อยจนร่างกายสูญเสียน้ำมาก อาบน้ำหรือเช็ดตัวด้วยผ้าเย็น โดยเฉพาะบริเวณหลังคอ ใบหน้า หู และข้อพับต่างๆ เพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย ในขณะที่อากาศร้อนสูงไม่ควรเปิดพัดลมจ่อตรงตัว เพราะพัดลมจะดูดอากาศร้อนเข้ามาหาตัวเรา ควรใช้พัดลมไอน้ำหรือให้นำอ่างน้ำใส่น้ำแข็งวางหน้าพัดลม จะช่วยให้อากาศเย็นลงได้ เมื่อออกนอกบ้านให้สวมเสื้อผ้าสีอ่อน บางเบา ระบายความร้อนได้ดี สวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมหมวกปีกกว้าง แว่นกันแดด และกางร่มเพื่อป้องกันแสงแดด ลดเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งลง โดยเฉพาะเวลา 11 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อากาศร้อนที่สุดของวัน อย่าปล่อยให้เด็กหรือผู้สูงอายุอยู่ในรถที่จอดตากแดดตามลำพังโดยเด็ดขาด เนื่องจากรถที่จอดตากแดดโดยไม่เปิดเครื่องปรับอากาศ อาจมีอุณหภูมิสูงถึง 50 องศาเซลเซียส จนทำให้เสียชีวิตได้ บุคคลที่ควรดูแลอย่างใกล้ชิด เด็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ป่วยติดเตียง ให้คอยระวังและสังเกตอาการ หากพบคนไม่สบายหรือต้องการความช่วยเหลือ ให้รีบโทรหาเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือติดต่อสายด่วนช่วยชีวิต 1669 เห็นไหมล่ะครับว่า อันตรายจากความร้อนป้องกันได้ และลดความสูญเสีย หากประชาชนรู้วิธีป้องกันตัว และเตือนภัยได้ทันเวลา ด้วยความปรารถนาดีจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข